สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดครับผมยินดีเข้าต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับผม มื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังครับพี่น้อง มาสัมผัสมือกีตาร์ใหม่ของเฮาครับแม่นผู้ใดชื่อเสียงเรียงนามว่าจังไดสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครับผมั
บชื่อว่าจังไดน้อ
อ๋อไอ้ผมชื่อพลครับอาจารย์ครับผมครับผม
เป็นคนไทยครับนี่
ชื่อเล่น อ่า เป็นคนอุบลราชธานีครับผมอำเภอนาจะรวยครับผม
โอ้คนอุบล อำเภอนาจะรวยหนุ่มนาจะรวยเนาะ
แม่นครับหนุ่มนาจะรวยครับผม
ฮัก สาวอำเภอเดชป่ะนี่
ค่อยนักพ่อสาวได้ฮักสู้หวังกับอาจารย์
โอ้จักแล้วเนื้อเพลงมันมาเนาะเนื้อเพลงมันมาหนุ่มนาจะรวยฮักสาวอำเภอเดชแต่ว่ามันมีเหตุนะ
ครับ เฮ้ย พ่อ
ไอ้สองเฮาบ่ได้ร่วมกันว่าเนี่ย
โอ้ยพ่อสาวมองได้มักมองงานแล้วครับผม
โอ้อันนี้บ่ปฏิเสธเนาะ
บ่ปฏิเสธครับผม
มักเบิดเนาะโอ้
มักเบิดครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
ปีนี้20 ปีครับผม
โอ้20 ปียังเป็นบ่าวเป็นแพ้วอยู่ตอนพี่น้องเอ้ยผู้บ่าวเด้พี่น้องเอ้ย
ครับผมยังเป็นบ่าวเป็นแมวอยู่ครับผม ครับผม
ก่อนหน้านี้เรียนดนตรีอยู่ไสจังใดจังใดพื้นเพจังใดจังใดมาอยู่นี่เรียนอยู่ไสก่อน
ก่อนหน้านี้ ผมเล่นหมอลำซิ่งครับผมเป็นหมอลำซิ่ง วงอยู่แถวบ้านแหล้วครับผมรับงานช่วงฤดูกาลออกพรรษาช่วงออกพรรษาปีใหม่สงกรานต์นี่นะครับครับผมเบิด
คล้ายๆกับเป็นวงบ่ได้สังกัดบ่เป็นวง สัญจรบ่
แม่นครับเป็นสัญจรบ่ได้สังกัดนะครับผมครับผมเพราะว่า
ผู้ใดเช็คไปเบิด
ถ้าผู้ได้เช็คไปเบิดครับก็มีวงประจำของเจ้าของนำแน่กับมีไปงานแทนนำวงนั้นวงนี้นำเขาเนี่ยนะครับผม
เอาบอกง่ายๆว่าเป็นนักดนตรีอิสระเนาะ
ครับผมอิสระครับผม
ก็คือบ่ได้มีสังกัดแบบนี้เนาะบ่ได้เคยอยู่สังกัดแบบนี้มาก่อน
แม่นๆครับผมบ่ได้มีสังกัดแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ผมก็เล่นทั่วไปนะครับตั้งไอ้นำหมอลำซิ่งแหน่รถแห่นำก็มีครับผม
รถแห่เคยเล่นรถแห่หยังเนี่ย
รถแห่ก็ส่วนมากก็สิเป็นรถแห่นี่ล่ะกับรถแห่น้อยๆนำบ้านครับผมบ่ดังบ่หยังแรงแต่ว่า
โอ้
กับทีมผมก็เคยขึ้นรถแห่ไอ้ของหัวหน้าประจักษ์อยู่ครับผมไอ้
จะใช่สิ
ครับผมไอ้รถแห่ไหทองคำคันเขียวนะครับ
ขันเขียวมันบ่โอ้
ครับผม ครับผมเคยขึ้น
ในการเรียนให้ผู้ใดเรียนให้ผู้ใด
ไอ้เล่นตอนนั้นก็ไอ้ ผู้ใดวะถ้าผมจำบ่ผิดไอ้มีเปี่ยวไหทองคำกับบิวเดชอุดมไหทองคำครับผม
อ๋อเปรี้ยวไหทองคำ
ครับผม
แม่นผู้ใดล่ะ
<laughs> นั่นที่แหละครับผมจะเป็นผู้ใดครับผม <laughs> แต่ว่ากับไปคือเก่าครับผมไกลไปได้กลับไปครับผม
โอ้คือว่าเนาะวิถีนักดนตรีเนาะวิถีสัญจร
แม่นครับ ครับผมแล้วก็อีกอย่างกับมักในด้านนี้นะครับผม มักเล่นดนตรีมักสะสมกีตาร์มักนั้นมักนี้โอ้ยหลายอย่างครับตามจริงก็อยากเล่นเป็นหลายอย่างอยู่นั่นล่ะแต่ว่ามาเอาดีทางกีตาร์ดีกว่าครับอาจารย์
แต่หลักๆคือหน้างานของเขาคือกีตาร์อยู่แล้วแม่นบ่
แม่นครับหลักๆหน้างานก็คือกีตาร์เลยครับ ครับผม
ผู้ใดชักนำมาจังได๋มาอยู่สาวน้อย
ผมสิเว้าให้ฟังว่าเรื่องมันก็ยาวเติบเนาะ ขอแบบย่อๆมาก็ได้ก็คือก่อนหน้านี้ผมเฮ็ดงานกรุงเทพ นะครับผมเฮ็ดได้แบบว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ดได้3 เดือนมันบ่คือผมว่าสิลงมาอยู่บ้านมาซื่อๆนี่ล่ะมาท่าเล่น วงดนตรีนำบ้านมาท่าเล่นหมอลำซิ่งจนมื้อหนึ่ง เห็นโพสต์อันของบอสที่ว่าเพิ่นหามือกีตาร์นะครับผม เห็นโพสต์เพิ่นห้วยว่าลองเสี่ยงเบิ่งก่อนนะผมก็ลองคอมเมนต์ถิ่มไว้เนาะครับ ลองคอมเมนต์ถิ่มไว้ผมก็บ่ได้แบบ ที่แรกความคิดผมผมบ่ได้คิดดอกว่าแบบว่าเออเขาคือบ่เอาดอกเพราะว่าคนที่ฝีมือดีกว่าเฮานี่มันมีหลาย เพิ่นน่าจะหาคนอื่นไปประมาณนี้ครับผม จนพ่อทิน จนคราวหนึ่งพ่อทินทักมาหาครับผม พ่อทินทักมาหาว่าเออว่าเป็นไดอาจารย์ว่าจะจังไดเออเล่นดนตรีอยู่ทางใดเพิ่นก็ถามนะครับ ผมก็เลยว่าเพิ่นก็เลยถามว่าสิมาอีหลีบ่ประมาณนี้นะครับผม ก็ที่แรกผมบ่ได้คิดว่าไปดีบ่เนาะไปดีบ่เนาะผมก็สุดท้ายก็ตัดสินใจมาเลยครับผมเพราะว่าโอ้ยมันหน่อยแค่นี้ครับแบบว่าโอกาสที่สิแบบว่า
เฮาสิมีโอกาส
สิมีโอกาสได้มาจังซี่ครับผม
ตอนนี้ก็ถือว่าสาวน้อยคือวงแนวหน้าเนาะ
แนว
แนวหน้าของประเทศ
แม่นครับผม
ระดับประเทศได้แหละเพราะว่า
แม่นครับผม
ชื่อเสียงกำลังขึ้นนะกำลังมาแรง
แม่นแม่นครับผมก็เลยว่าโอ้โอกาสกำลังมาผมคว้ามันไว้เลยว่าผมมาเลย
โอกาสแล่นมาเฮาบ่คว้าไว้ก็บ่รู้สิว่าจังไดแล้วล่ะเนาะ
แม่นครับผม
มันก็ต้องคว้าเด้
ต้องคว้าไว้ครับผม
โอกาสดีๆเนาะ
แม่นครับผมโอ้เพิ่นกับ FC อาจารย์นุ่นนักดนตรีหลายคนเลยครับอยู่นี่ครับผมหลักๆกับพ่อหวังครับ FC พ่อหวังครับผม
โอ้ยพ่อหวังคนนี้น้องสองตัว
ครับผม
แล้วว่าดีเด้
แม่นโอ้ยเราเว้าดีเลยครับอยู่เทิงเวทีก็พากันซ้อมไว้นะเนาะกับคุยแต่ส่วนมากก็คุยแต่เรื่องกีตาร์ครับผมเพิ่นครับผม
แต่ว่าเรามักเว้าประวัติสู่ฟังดิ
แม่นแม่นแม่นพอเรามักเล่าประวัติสู่ฟังนะครับผม
ม่วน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 
ม่วนม่วนม่วนคุยกับพ่อม่วนครับผม อบอุ่นอีหลีครับผมสาวน้อยครับผมโอ้จังซี่เลยครับผม
พ่อหวังใจดีเด้อยากได้วิชาอยากได้อิหยังเอาเรียนรู้เอาเลยเราบ่แพง
แม่นครับ แม่นครับผม
เราใจดี
พ่อหวังนี่เป็นคนบ่หวงวิชาถามหยังเราให้เบิดเลยครับผม
แต่ว่าเราดีเว้าม่วน
แม่นครับผม
เราบ่เคยหยิ่งบ่เคยองค์บ่เคยหยังเราอัธยาศัยดีแฮงพ่อหวังนี่ดีแฮงดีดี
แม่นแม่นครับ นับถือเพิ่นส่ำพ่อผู้หนึ่งแหละครับผม เป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งพ่อนะครับเนาะสิว่าจังได๋เป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งพ่อผู้หนึ่งนะครับผมนับถือแล้วก็พ่อเอิ้นก็เอิ้นได้พ่อพ่อพ่อนี่ครับผม
สรุปแล้วคืออาจารย์สุทินทักไปหามันบ่
แม่นครับผม
คุยกับหลักๆกับ
กับหลักๆคุยกับพ่อทินครับผมคุยกับพ่อทิน
ก็ตอบตกลงกันแล้วก็มาเลยแม่นบ่
ตอบตกลงกันมาเลยครับผม ที่แรกผมลงมาบ้าน ผมลงมาได้ประมาณ 2 มื้อ ผมว่าเฮ็ดเคลียร์ธุระทางบ้านแล้วก็ประมาณวันที่ 10 กันยานี่ผมว่าสิมานะครับ วันนี้พ่อโทรมาบอกว่าเออลงมาวันที่ลงก็คือมื้อนั้นครับผมจำบ่ผิดเลยประมาณ 9 โมงพ่อทินโทรมาเลยผมยังอยู่บ้านอยู่ตอนผมว่าลงมาตอนนี้เลยได้บ่ มื้อนั้นมันเป็นมื้อที่กระชั้นชิดแน่ครับผม
รู้สึกจังไดบัดนี้
โอ้ยผมตื่นเต้นเลยมื้อนั้น เตรียมของเงียบยังกะสิว่าทันบาด
ตื่นเต้นไปในแนวทางดีใจบ่
โอ้ยดีใจอีหลีครับ
ดีใจแฮงเนาะ
โอ้เจ้าของก็อยากมาทางนี้อยู่แล้วครับบัดนี้ เพิ่นพ่อโทรนำแล้วว่ามามื้อนี้ได้บ่ว่าซั่น พอที่ถามว่า เพิ่นถามผมว่า เออ อาจารย์มามื้อนี้ได้บ่วะ ผมก็ตอบตกลง โอ้ ได้ครับ ผมก็ยาวมาเลย ต่อรถมาเลยบาดนี้
บอสลาวมักคนจั่งซี้ ลาวมักคนใจ
ครับ
ว่ามีใจบ่ เอาใจมานำบ่ อันยึกยักยึกยัก อันนั้นอันนี้ อันข้อแม้นั่นข้อแม้นี่เนี่ย เพิ่นบ่มัก เพิ่นมักคือใจ
ครับผม ครับ
แม่น แล้วมาอยู่แล้วเป็นไง ได้สัมผัส
สัมผัสเนาะครับ มาอยู่แล้วก็
กับเพื่อนร่วมงานภายในวง
อบอุ่น อบอุ่นดีเลยครับผม อบอุ่นดีแบบว่า
เป็นกันเองวะ
เป็นกันเองครับผม อาจารย์ทุกคนเป็นกันเอง
แต่ว่าหลายๆ คนนี่ อยากไปอยู่ แต่ว่าย้าน ย้าน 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 บ่กล้ามา บ่กล้ามาย้าน
แม่นครับ แม่นครับ
จักว่าย้านหยังนี่
นั่นแหละครับ จักว่าย้านหยังครับผม
มาสัมผัสแล้วบ่มีหยังเลยแม่นบ่
แม่นครับ บ่มีครับ สบาย ปกติเลยครับผม เพียงแต่ว่า
เพลงก็ขึ้นอยู่กับเฮา
แม่น มันขึ้นอยู่กับเฮาครับผมว่า เออ เฮาสิเฮ็ด เฮาสิได้หลายส่ำใดประมาณนี้นะครับผม แต่ว่ามันก็เอาอีหลี ถ้ามีโอกาส ผมแนะนำมาเลยครับผม สาวน้อยบ่ได้เป็นตาย้านหรอกครับผม บ่มีไผกัดนะครับผม มีแต่ความอบอุ่นครับผม บอกได้คำเดียวจังซี่เลยครับผม
อยู่กันแบบครอบครัว
ครับผม อยู่กันแบบครอบครัวครับผม
พี่น้อง พ่อลูก
ครับผม มีแต่พี่น้อง มีแต่พ่อกับลูกครับผม ครับผม ไปอาจารย์คนต่อไป
คิดว่า เดี๋ยวจะเฝ้า
ครับผม
คิดว่าสิอยู่ยาวบ่
อยู่ยาวอยู่ครับผม
สาวน้อยมีคอนเซปต์เด้
เนี่ยครับ
มีครับ มี เขาเอิ้นว่าคอนเซปต์หรือว่าคติอีหยังนี่แหละ
ครับผม
สิอยู่ยาวบ่
ยาวครับผม
ก่อนจะอยู่ยาว ต้องอยู่ให้ได้ก่อน
ครับผม ก่อนสิยาวก็คือต้องอยู่ให้ได้ก่อนครับผม
แม่น คันคุณสิอยู่ยาวคุณต้องอยู่ให้ได้ก่อนเด้
ครับผม
ถามใจตัวเองเบิ่ง พร้อมบ่ งานหนักเด้ 200 กว่างานนี่ ไหวบ่ สภาพร่างกายต้องแข็งแรงเด้ มันต้องพร้อมลุย
ครับผม
คนละอย่างกับลำซิ่งเด้
ครับ ครับผม อันนี้เข้าใจดีครับว่ามันคนละอย่างเลยกับลำซิ่ง เพราะว่าผมก็เบิ่งอยู่ปั๊บ ผมก็คิดอยู่เด้ ช่วงที่ผมเล่นหมอลำซิ่งปั๊บว่า ตั้งแต่หมอลำซิ่ง มีอยู่ประมาณ ฤดูหนึ่งมีประมาณ 10 20 งานจังซี้ เฮายังว่าเมื่อย หมอลำคณะใหญ่ๆ เพิ่นมีงานเป็นตลอดฤดูกาลจังซี้ แต่ว่า 200 200 งานมันสิส่ำใดวะ
อ๋อ
ก็เลยผมก็เข้าใจ ผมก็ฮู้ว่า อ่ะ จั่งใดมาสิมันเมื่อยอยู่แล้ว แต่ว่าผมก็พร้อม
อ๋อ พร้อมแม่นบ่
พร้อมเลยครับผม เพราะว่า
เอา
มักอีหลีครับ ถ้าบ่มักก็คือแบบบ่ได้มาด้านนี้เลยครับผม มักเป็นชีวิตจิตใจเลยครับ การเล่นดนตรีครับผม
เอา โอเค โอเค
ครับผม
เอา ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆ ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับน้องใหม่ของสาวน้อยครับ
ครับผม
อาจารย์พลของเราครับ คนเมืองอุบลพี่น้อง หนุ่มนาจะดวยครับพี่น้อง
ครับผม
ฝากพี่ฝากน้องครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ